ลุ้นนางเอกใหม่ของชาอึนอูคือสาวคนดังมากฝีมือ พักอึนบินและชาอึนอูพิจารณารับบทนำซีรีส์ The Wonderfuls ก่อนหน้านี้ใช้ชื่อ The B Team เล่าเรื่องราวฮีโร่ผู้มีพลังเหนือมนุษย์แต่มีข้อบกพร่องและไม่สามารถควบคุมพลังของตนเองได้ พักอึนบินพิจารณาบทอึนแชนีหลานสาวเจ้าของร้านอาหารหรูเธอเป็นคนฉลาดสุภาพ และขยันทำงานแต่อาจเป็นเพราะเธอมีจิตใจที่แตกต่างจากคนอื่นๆ เมื่อเขาโตขึ้นเธอจึงใช้ชีวิตแบบเสี่ยงอันตรายเหมือนเดินบนน้ำแข็งบางๆ ชาอึนอูพิจารณาบทอีอุนจองเจ้าหน้าที่กระโดดร่มผู้มีความลับมากมาย และไม่มีทักษะทางสังคมเขาเป็นคนโดดเดี่ยวที่เข้าใครได้ยากแต่เมื่อเขาได้พบกับอึนแชนีเขาก็ตระหนักถึงความหมายของการเป็นทีม ผลงานโดยผู้กำกับยูอินชิกจาก Doctor Romantic Vagabond Extraordinary Attorney Woo และนักเขียนบทฮอดาจุงจาก Extreme Job และได้นักเขียนบทคังอึนคยองจาก Doctor Romantic เป็นผู้อำนวยการสร้าง